สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ได้ 1.6G ปี 2014 มาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้ยังไม่มีใครจองนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ ทักหรือโทรมานะครับ เป็นรถปี 14 เกียร์ออโต้ 1.6G นะครับผมใช้น้ำมันและ CNG โรงงานนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับคันนี้นะครับไม่มีชนหน้าเดิมหลังเดิม ไม่น้อยสายไฟในตัวรถนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะฮะคันนี้นะครับ ตั้งราคาไว้นะครับที่ 259,000 บาทนะครับ ถ้า เฉลี่ยแล้ว นะครับ ก็จะถูกกว่ารถบ้านประมาณ 100,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ เป็นรถ แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ที่วิ่งในสุวรรณภูมินะครับคันนี้ปลดก่อนกำหนดนะครับ เหลือวิ่งอีกประมาณ 3 ปีกว่านะครับสำหรับคันนี้ เหลือวิ่งอีกประมาณ 3 ปีกว่า ถึง 4 ปีได้นะครับ แต่สำหรับผมมีคนคอมเมนต์มาเยอะนะครับ ว่าทำไมรุ่นนี้มีเร็วจังนะครับ ก็ ปกติมีอายุวิ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ของผม ปลดเอามาทำขายนะครับ ก็เลยมีมาขายนะครับผม สำหรับบางที่ก็เจ้าของรถเขาไม่วิ่งต่อนะครับ เขา หาเงินไม่ไหวเขาก็ขายนะครับ ผมก็ได้เอามาทำการ ปลดป้าย ตอนนี้เป็นป้ายดำเรียบร้อยนะครับ รอป้ายที่ขนส่งอย่างเดียวนะครับ ที่เห็นนี่ที่เราติดไว้นี่ก็คือเป็นป้าย ติดมาเพื่อ ให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ ตรวจดู นี่นะครับ เราจะทำเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 259,000 บาท นะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับ เบาะข้างในนี้เป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมจะไปทำสีก่อนกลัวมันเปื้อนนะครับ ข้างในนี้จะเป็นกำมะหยี่โรงงานเลยนะครับ หากพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมาแล้วกันนะครับ เพจเดิมนะครับผมนะเพจเดิมนะครับนี่ นะครับเพจเดิมเลยนะครับรอยอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ ดูก่อนทำสีนะครับ มีปุ่มฟังก์ชันให้ด้วยนะครับผม ครับไม่นะครับ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะสายไฟอะไร body สวยนะครับผม อันนี้เบาะเราทำเป็นเบาะเดิมโรงงานคือเราต้องฉีกออกนะครับ ด้านในสวย นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ผมหนังแท้เลยนะครับ เขาหุ้มทับนะครับหุ้มทับ ต้องรอดูตอนทำเสร็จนะครับ สวยแน่นอนนะครับ พี่น้อง กระจกหน้ากระจกหลังเดิมเลยนะครับคันนี้ ดูโอปี 2014 นะครับ ที่สวยนะครับเดิมนะครับผมรถขับดีเลย ใช้น้ำมันและ CNG ถ้าไม่ชอบผมเอา CNG ออกให้ได้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวดูสายไฟนิดหนึ่งนะครับ พี่น้อง ขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะดูจากสายไฟนะครับใหม่มากนะครับผมพวกสายไฟนี่ใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ เพจเครื่องเดิมเลยนะครับผม สะอาดเลยนะครับ ฝาหม้อน้ำแท้โรงงานนะครับ ติดตั้ง CNG นะครับ แบบมาตรฐานเลยนะครับคันนี้ เครื่องแห้งๆนะครับ เดิมเลยนะครับผม บางครั้งนะครับ เวลาทำสีเอาตัวนี้ออกอาจจะมีชำรุดนิดหนึ่งบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ไปให้นะครับ พี่น้องก็ อย่าว่านะครับผมเพราะบางคือเดิมๆนี่เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาไปทำสีเวลาเราแกะออกมันอาจจะขาดฉีก เราก็ไม่สามารถจะใส่คืนได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดิมๆนะครับนี่ครับผมสายไฟสวยมากนะครับ ผมสายไฟ สวยมากเลยนะครับ เพจเครื่องเดิมๆนะครับ มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 1.6G นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 259,000 บาทนะครับผม เดี๋ยว นะครับ ตะกี้เอาไปเปลี่ยนรถอยู่อูซังเนี่ย เขาเลี้ยวแล้วนั่นครับมาให้เขามาใส่ นี่นะครับ พวกคราบกาวนี้รูปได้นะครับผมในรูปได้นะเดี๋ยวเราทำสีก่อนเสร็จนะเดี๋ยวมารูปให้นะครับ นี่ก็จะหุ้มให้ใหม่สวยๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับผม เพจเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ นะ เดิมๆเลยนะครับ จบหน้านะครับเดิมเลยนะครับ ภาษีนี้ต่อให้อีกไปเป็นปี65แล้วนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมา ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศ นะครับ นี่แหลกใหม่เลยนะครับเปลี่ยนเราจะให้นะครับผมเปลี่ยนให้นะครับ สำหรับคันนี้เลยนะครับแหลกใหม่เลยนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม0933736126นะครับ0933736126ครับ เราจะทำสีขาวมุกนะครับคันนี้นะครับผม ยังไม่มีใครจองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมสวัสดีครับ